วัดภูมินทร์
เออ ก็มุดมาถึงนี่แล้วอ่ะ มันรีบไม่ได้หรอ
รู้สึกว่าน่านมันไม่มีเส้นบายพาสพี่มันต้องผ่านเมืองอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ถ้าจะทะลุถ้าจะออกไปทางโน้นต้องผ่านเมือง
แล้วก็ มาถึงนะครับ วัดภูมินทร์นะครับวัดภูมินทร์จังหวัดน่าน วู้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดภูมินทร์กันนะครับ พี่แดงซื้อเสื้อเหรอครับ
เสื้อ
อ๋อมาเมืองน่านต้องซื้อเสื้อเมืองน่านใช่ไหมครับ
เนี่ ย ฮักน่านเนิบเนิบ
ไหน อ๋อฮักน่านเนิบเนิบ
เดี๋ยวมันมีลายเดียวนี่มีลายนี่
เนี่ยนี่ลายนี้สวยนะ
ลายนี่
นี่จะได้อันนี้จะได้
เนี่ยแหละ ปูหมานย่าหมานอะไรเนี่ย
นี่ราคาเท่ากันครับ
ฮะ
ย่าม่านอะไรเนี่ย
ราคาเท่ากันครับพี่
ภาพกระซิบรักในตำนาน
แต่ว่าไซส์ S มันจะเหลือมี
เอสมีเนาะเอสนี่ตรง
มี
โอ้
เนี่ยภาพ กระซิบรักในตำนาน
ขออภัยเอานี่กระซิบเอาเป็นกระซิบ
วัดภูมินทร์นะครับคุณผู้ชมครับอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะครับชื่อเดิมวัดพรหมมินทร์นะครับพรหมมินทร์ เป็นวัดที่แปลกกว่าวัดอื่นๆคือโบสถ์และวิหารสร้างเป็นอาคารหลังเดียวกันนะครับแล้วก็ประตูไม้ทั้ง4ทิศแกะสลักลวดลายโดยช่างฝีมือล้านนานะครับอย่างสวยงามเลยครับนอกจากนี้ยังมีฝาผนังนะครับ ที่แสดงนะครับถึงวิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมของยุคสมัยที่ผ่านมานะครับ ตามพงศาวดารของเมืองน่านนะครับวัดภูมินทร์สร้างขึ้นเมื่อประมาณ พุทธศักราชนะครับ 2139 นะครับโดยพระเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์นะครับเจ้าผู้ครองนครนะครับ เมื่อน่านได้สร้างขึ้นหลังจากที่ครองนครน่าน ได้6ปีนะครับ มีปรากฏในคัมภีร์เมือง ว่าวัดพรหมินทร์นะครับซึ่งเป็นชื่อของเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์ผู้สร้างวัด แต่ตอนหลังเนี่ยวัดได้เพี้ยนไปจากเดิมนะครับกลายเป็นวัดภูมินทร์นะครับ นะครับ ก็มาถึงที่หน้าวัดภูมินทร์ต่อไปเราจะไปที่ไหน คลิปยาวละก็ลากันไปก่อน สวัสดีนะชาวโลก สวัสดีทุกคนที่จังหวัดน่านนะครับ พระธาตุวัดสวนตาลนะครับพระธาตุวัดสวนตาล ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับเราก็ไม่ได้ แวะ หลายๆที่ในจังหวัดน่านนะครับ เราก็มาได้เท่าที่มาครับ เพราะว่าเรายังมีเป้าหมายต้องไปที่อื่นต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะผ่านซะส่วนใหญ่นะครับ วัดใหญ่มากครับ อำเภอปัวครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากองบินนะครับกองบินของจังหวัดน่านนะครับ